เอาละยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งแมวมองสเกลเซอร์ของลิเวอร์พูลอยู่ที่คราเวนคอชเทจในวันเสาร์เพื่อจับตาดูเควินนักเตะของทางด้านของฝั่งฟูแล่มที่สามารถเอาชนะวูฟไปได้ 3-0 ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา เอาละไงย้อนสถิติลิเวอร์พูลดวลกับเรอัลมาดริดที่แอนฟิลด์ฉบับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นอย่างไร เอาแล้วเมื่อชกวงการเมื่อแข้งพรีเมียร์ลีกถูกเอเจนต์ขู่จะทำร้ายร่างกายกลางกรุงลอนดอนนะ เอาแล้วยังไงลิเวอร์พูลเจอกับเรอัลมาดริดพรีวิวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว อะไรไงเมื่อได้ฟังแบร์รี่ฮันเตอร์หัวหน้าสเกลเซอร์ของลิเวอร์พูลถูกส่งไปชมเกมการแข่งขันที่คาราเวนคอชเทจเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพื่อจับตาดูผู้เล่นของฟูแล่มที่ลงสนามในเกมที่ชนะวูฟดันบันเดอร์ไปถึง 3-0 โดยผู้เล่นที่ถูกจับตามองก็คือเควินในวัย 22 ปีซึ่งย้ายไปจากมาร่วมทีมฟูแล่มในช่วงตลาดซัมเมอร์จากทางด้านของ ซักสตาร์ดอสตันเตสโดยด้วยค่าตัวสถิติของสโมสรอยู่ที่ประมาณ 34.6 ล้านยูโรโดยการรายงานข่าวระบุนะว่าฮันเตอร์เนี่ยไปชมเกมที่เกมนี้โดยเฉพาะเพื่อจะดูเควินซึ่งลงเล่นเป็นตัวจริงและก็มีผลงานโดดเด่นในเกมนั้นโดยเฉพาะเรื่องการเลี้ยงบอลเข้าเขตโทษฝ่ายตรงข้ามได้ดีและการเล่นได้ทั้งทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาสำหรับฝั่งลิเวอร์พูลรายงานข่าวบอกว่าทีมกำลังพิจารณาในการเสริมตัวผู้เล่นตำแหน่งปีกเพื่อเพิ่มทางเลือกในแนวรุกและก็เควินนั้นก็อยู่ในเรดาร์ของสโมสรอยู่แล้วโดยการที่หัวหอกทางด้านของสเกลเซอร์ระดับสูงอย่างแบร์รี่ถูกส่งไปชมเกมโดยเฉพาะแสดงให้เห็นว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจตัวเควินอย่างจริงจังและเป็นสัญญาณว่าพวกเขาเองอาจจะพิจารณาเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายเพื่อเสริมทีมให้กับตำแหน่งปีกในครั้งนี้สำหรับฟูแล่มการมีผู้เล่นที่ได้รับความสนใจจากสโมสรยักษ์ใหญ่ถือเป็นเครื่องยืนยันแล้วว่าในการเซ็นสัญญาซัมเมอร์ของพวกเขาอาจจะดูคุ้มค่าและเควินเองนั้นอาจจะมีอนาคตที่สดใสกับสโมสรก็เป็นได้สำหรับเควินเองการถูกจับตามองนี้ย่อมหมายถึงโอกาสและถ้าเขาทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องอาจได้รับข้อเสนอจากสโมสรยักษ์ใหญ่ในอนาคตซึ่งอาจจะเป็นแรงจูงใจให้กับเขาพัฒนาต่อไปในครั้งนี้ก็เป็นได้ โดยว่ากันว่าเควินจะสามารถที่จะรักษาฟอร์มได้อย่างต่อเนื่องในเกมถัดไปได้หรือไม่ซึ่งต้องจับตาดูในวันนี้และอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นถ้าเกิดว่าไม่มีผลงานอย่างต่อเนื่องและความสนใจก็อาจจะลดลงได้โดยบอกว่าลิเวอร์พูลอาจจะลงมือจริงจังในช่วงตลาดซื้อขายหรือไม่และการจับตามองเป็นเพียงแค่อย่างเดียวที่ไม่จำเป็นต้องหมายถึงการซื้อเสมอไปแต่จะเป็นการเตรียมข้อมูลสำหรับการตัดสินใจอนาคตอันใกล้นี้ เอาละยังไงเมื่องานนี้เจ้าบ้านคมหรือว่าทีมเยือนขี่ไปดูกันได้เลยย้อนสถิติลิเวอร์พูลดวลกับเรอัลมาดริดที่แอนฟิลด์ฉบับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเจ้าบ้านคมหรือว่าทีมเยือนขี่ไปดูกันสักหน่อยนะฮะเมื่อลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทัพของอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ที่จะนำทีมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่มีชาบีอลอนโซนายใหญ่ชาวสเปนโกเมืองเหยียนคืนวันพุธนี้ฟาดแข่งกันเวลา 3:00 น.ตามเวลาของประเทศไทยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2025 รอบลีกเฟสนัดที่ 4 โดยก่อนเกมดังกล่าวเจ้าบ้านหงส์แดงลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ 10 ของตารางคะแนนด้วยการมี 6 แต้มจากการลงสนาม 3 นัดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2025 รอบลีกเฟสที่ผ่านมาส่วนผู้ที่มาเยือนราชชุดขาวเรอัลมาดริดอยู่อันดับที่ 5 ของตารางคะแนนด้วยการมี 9 แต้มจากการลงสนาม 3 นัดเช่นกันซึ่งสถิติจาก 5 นัดหลังสุดที่ผ่านมานั้นค่อนข้างที่จะพอๆข้างๆพอๆกันเลยโดยทางหงแดงลิเวอร์พูลเองชนะไปได้ถึง 2 นัดเสมอไป 1 นัดและก็แพ้กับทางทีมราชชุดขาวเรอัลมาดริดไป 2 นัดซึ่งทีมแรกยิงไปได้มากถึง 8 ประตูและก็ทีมหลังยิงไปได้มากถึง 8 ประตูในครั้งนี้เช่นเดียวกันสถิติเจอกันของทั้งคู่ที่แอนฟิลด์นั้นก็จะมีดังต่อไปนี้วันที่ 10 เดือน 3 2009 ลิเวอร์พูลชนะเรอัลมาดริดไป 4-0 วันที่ 12 เดือน 10 2014 ลิเวอร์พูลแพ้เรอัลมาดริดไป 0-3 14 เดือน 4 2021 ลิเวอร์พูลเสมอเรอัลมาดริด 0-0 21 เดือน 2 2023 ลิเวอร์พูลแพ้เรอัลมาดริดไป 2-3 27 เดือน 11 2024 ลิเวอร์พูลชนะเรอัลมาดริดไป 2-0 เอาละยังไงเมื่องานนี้วงการลูกหนังต้องระส่ำเมื่อสื่ออังกฤษแฉ นักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่าตัวกว่า 2,500 ล้านบาทถูกเอเจนต์วัย 31 ปีชักปืนขู่ยิงกลางถนนในลอนดอนตำรวจบุกจับถึงบ้านก่อนที่จะปล่อยประกันตัวไปพร้อมสั่งห้ามเข้าใกล้นักเตะเด็ดขาด โดยกันนี้ยังไม่มีการเปิดเผยว่านักเตะและก็เอเจนต์ในประเด็นนี้มีชื่อว่าอะไรกันแน่แต่มีการแจกแจงรายละเอียดค่าตัวนักเตะนั้นอยู่ในช่วงวัย 20-29 ปีและมูลค่าการประเมินของตลาดอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านปอนด์ส่วนเอเจนต์นั้นมีอายุ 31 ปีและถึงขั้นเป็นตัวแทนให้กับนักเตะระดับทีมชาติอังกฤษด้วย โดยทางด้านของฝั่งสื่อจอมแฉแจกแจงว่าเหตุการณ์สุดช็อกครั้งนี้เกิดขึ้นตอนกลางคืนในวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมาโดยตอนแรกนักเตะนิรนามกำลังเดินเล่นกับเพื่อนของเขาบนท้องถนนของกรุงลอนดอนก่อนที่ทั้งคู่จะไปเจอเอเจนต์คนที่ว่าซึ่งหลังจากนั้นตัวเอเจนต์ก็ชักปืนมาขู่ยิงกลางถนนทันที ทางนี้นักเตะคนดังกล่าวกับเพื่อนของเขาหนีไปได้โดยที่ไม่ได้รับอาการบาดเจ็บอะไรเลยก่อนจะมีการแจ้งตำรวจซึ่งในช่วงอีก2วันให้หลังจากนั้นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เองก็บุกเข้าไปจับเอเจนต์ถึงบ้านโดยในเวลาต่อมาตัวเอเจนต์ก็ได้รับการประกันตัวแต่มีเงื่อนไขว่าห้ามเข้าใกล้หรือว่าติดต่อกับนักเตะที่เขามีประเด็นด้วยเด็ดขาดโดยทางตำรวจนครบาลก็ยอมรับเองนะว่ามีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นจริงและพวกเขากำลังสอบสวนอยู่แหล่งข่าวเปิดเผยบอกว่านี่จะเป็นเรื่องที่น่าตกใจเป็นอย่างมากและก็ทำให้ทั่วทั้งวงการฟุตบอลช็อกกันสุดๆตัวนักเตะเองนั้นเสียขวัญกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยการโดนขู่ยิงเป็นเรื่องที่ช็อกมากๆเลยนะเขาแจ้งความกับตำรวจทันทีมันเป็นเรื่องที่ถูกแล้วที่เขาทำแบบนั้นเพราะเขาต้องทำเพื่อความปลอดภัยของตนเองเขาได้รับกำลังใจที่ดีจากเพื่อนๆและก็สโมสรซึ่งทุกคนก็หวังว่ามันจะไม่ส่งผลกระทบกับฟอร์มของเขาแต่มันก็มีการตั้งคำถามว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้โดยตำรวจเองก็กำลังพยายามสืบสวนเพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันนะ หาแล้วยังไงเมื่องานนี้เกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายนเวลา 3:00 น.ตามเวลาของประเทศไทยเรามาดูทางด้านของทางฝั่ง ฟอร์ม5นัดหลังสุดแล้วก็ทางด้านของสภาพความพร้อมทั้ง2ทีมกันสักหน่อยนะเราไปเริ่มกันที่ทางฝั่งลิเวอร์พูลกันก่อนก็แล้วกันงานนี้เรียกว่า5นัดหลังสุดของพวกเขาก็จะมีวันที่ 19 เดือน 10 2025 แพ้แมนยูไป 1-2 23 เดือน 10 2025 ชนะแฟรงก์เฟิร์ตไป 5-1 26 เดือน 10 2025 แพ้เบรนท์ฟอร์ด 2-3 29 เดือน 10 2025 แพ้คริสตัลพาเลซ 0-3 และวันที่ 1 เดือน 11 2025 ชนะแอสตันวิลล่าไป 2-0 ส่วนผลงานท่านนัดหลังสุดของทางฝั่งเรอัลมาดริดนั้นก็จะมีวันที่ 5 เดือน 10 2025 ชนะวิยาเรอัลไป 3-1 วันที่ 20 เดือน 10 2025 ชนะเกตาเฟ่ไป 1-0 วันที่ 13 เดือน 10 2025 ชนะจูเวนตุสไป 1-0 วันที่ 16 เดือน 10 2025 ชนะบาร์เซโลนาไป 2-1 และก็วันที่ 1 เดือน 11 2025 ก็ชนะบาเลนเซียไป 4-0 ส่วนทางด้านของทางฝั่งบทวิเคราะห์ในเกมนี้นะฮะเกมฟอร์มล่าสุดของลิเวอร์พูลเนี่ยเปิดบ้านอัดแอสตันวิลล่าไปได้ 2-0 ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งน่าจะเรียกความมั่นใจกลับคืนสู่ทีมได้พอสมควรหลังจากที่ก่อนหน้านี้ฟอร์มหลุดทะเลออกไปไกลสักพักเลยนะฮะอย่างไรก็ตามเกมนี้ทีมหงแดงต้องเจอกับคู่แข่งสุดหินอย่างทางด้านของเรอัลมาดริดซึ่งฟอร์มกำลังร้อนแรงชนะไปถึง 13 จาก 14 นัดในทุกรายการของซีซั่นนี้ถึงแม้ลิเวอร์พูลจะได้เล่นในบ้านแต่ก็ไม่ได้ดูเหนือกว่าทีมเยือนสักเท่าไหร่นักโดยเฉพาะเรื่องฟอร์มการเล่นซึ่งก็ยังคงไว้ใจไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นักผิดกับทางด้านของฝั่งเรอัลมาดริดนะฮะที่ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะคงเส้นคงวาและก็ลงตัวมากกว่าทั้งในแง่ของขุมกำลังรูปแบบการเล่นและก็ดูมีโอกาสมากกว่าที่ทางด้านของฝั่งทีมเยือนอย่างทางด้านของราชันชุดขาวจะเป็นฝ่ายได้ฉลอง3แต้มในเกมนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ